สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสไลม์ไปซะแล้วนะคะต่อจากตอนที่แล้วอาจเป็นบทสนทนาที่คนธรรมดาไม่เข้าใจแต่ยูกิกลับมองว่าวิธีการนั้นมีเหตุผลถ้าแผนการสำเร็จด้วยดีก็สามารถรวบรวมคนที่ลืมตาตื่นขึ้นมาพร้อมกับ ultimate skill เป็นจำนวนมากได้แม้จะหงุดหงิดที่โดนคนรุ่นก่อนก้าวข้ามแต่จุดที่ควรยอมรับก็ยอมรับซะดีกว่ายูกิคิดแบบนี้ที่สำคัญกว่านั้นพลังพิเศษของรูโดล่าซึ่งขาดไม่ได้ในวิธีการดังกล่าวนี่แหละที่เป็นปัญหาแต่ก็ตกใจที่รูโดล่ามอบพลังขั้นสุดยอดให้คนอื่นได้น่าดูเลยนะยูกิกล่าวเช่นนั้นนั่นก็คือหลักฐานความยิ่งใหญ่ของฝ่าบาทรูโดล่าไงล่ะครับคนที่ไปถึงระดับนักบุญจะได้รับ ultimate enchant เสริมคุณสมบัติขั้นสุดยอด alternative สิทธิ์ตัวแทนจากฝ่าบาทรูโดล่าครับจิตสื่อสารของดัมราด้าฟังดูภูมิใจรู้สึกได้ถึงความเคารพที่มีต่อจักรพรรดิรูโดล่าจนยูกิเผยยิ้มเฟื่อนดัมราด้าสาบานจะภักดีกับยูกิแต่ความรู้สึกที่มีต่อจักรพรรดินั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแม้จะรู้แบบนั้นแต่ยูกิก็คิดว่ายังไงก็ควรปิดบังเอาไว้เดิมทีดัมราด้าตามปกติก็ไม่พลาดแบบนี้น่าจะทำทั้งที่รู้อยู่แล้วทีนี้ลูโดล่าก็เลยก่อสงครามขึ้นเพื่อให้ลูกน้องลืมตาตื่นประมาณนั้นสินะยูกิเอ่ยถามใช่แล้วครับสงครามคราวก่อนโดนเวโรด้าเข้ามาขัดขวางจนชะงักไปก็จริงแต่แบบนั้นก็ถือว่าดีแล้วมีหลายคนที่วิวัฒนาการเป็นเซียนจนได้กำลังรบมากกว่าที่เสียไปซะอีกครับดัมราด้าตอบเช่นนั้นเป็นเรื่องที่ทำตัวลอยชายกันจริงขณะนึกอิจฉายูกิก็ประทับใจไปด้วยทั้งสองต่อสู้กันพลางใช้จิตสื่อสารและเปลี่ยนข้อมูลกันแบบนั้นและแล้วพลังของยูกิก็จะเข้าไปในกำแพงป้องกันในจิตใจของดัมราด้าจนได้โอ้ได้แล้วแฮะหาเจอแล้วนะแก่นของพลังที่ควบคุมนายอยู่ยูกิกล่าววิเศษมากแล้วนี่พอจะแก้ได้ไหมครับดัมราด้าถามอืมไม่มีปัญหาแต่ว่านะถ้าแก้ออกความจะแตกกับคนโดหรือเปล่ายูกิกล่าวเช่นนั้นก็คงรู้แหละแต่ไม่เป็นไรครับดัมราด้าตอบงั้นก็จะลุยรวดเดียวเลยนะยูกิกล่าวเช่นนั้นยูกิกับดัมราด้าไม่ได้สู้กันแบบหน้ามืดตามัวดัมราด้ารู้จัก anti skill ของยูกิและเชื่อว่าพลังนั้นจะช่วยคลายการครอบงำที่คนโดทำกับตนไว้ยูกิเองก็มองความคิดของดัมราด้าออกไม่ต้องให้บอกเขาก็ตรวจสอบสภาพของดัมราด้าทันทีจากนั้นยูกิก็ว่าจะลองใช้พลังใหม่ที่เพิ่งตื่นทำให้ดัมราด้ากลับเป็นเหมือนเดิม ultimate skill ที่ยูกิได้มาแมมมอนราชันแห่งโลภะถนัดในการช่วงชิงแค่สัมผัสอีกฝ่ายก็สามารถใช้ Steal Life ฝ่ามือชิงชีวิตแย่งเอาพลังมาจนได้แค่แลกฝ่ามือกันเฉยๆก็สร้างความเสียหายสะสมให้คู่ต่อสู้ได้แล้วพลังงานที่ช่วงชิงมาได้จะมีคุณสมบัติต่างกันไปขึ้นอยู่กับอีกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นพลังเวทหรือพลังกายแต่ว่าเรื่องที่สามารถเอามาใช้เป็นพลังของตนเองได้นั้นไม่เปลี่ยนอย่างไรก็ตาม Steal Life ใช้กับดัมราด้าไม่ได้ผลปริมาณพลังงานของดัมราด้านั้นยอดเยี่ยมแม้จะถูกคนโดควบคุมอยู่แต่ก็ยังรักษาสภาพที่ดีที่สุดไว้ได้ สู้รบปรบมือกับยูกิเต็มกำลังโดยไม่สนความตั้งใจของเจ้าตัวที่ทำแบบนั้นได้ก็เพราะพลังจาก Ultimate Enchant Alternative ที่ได้มาจากจักรพรรดิด้วยเหตุนี้ดัมราด้าเลยมี Soul Protect คุ้มกันดวงวิญญาณการโจมตีทางจิตวิญญาณทั้งหมดจะไร้ผลเป็นกำแพงป้องกันจิตใจขั้นสูงสุดทั้งที่ยังมีพลังทำลายเชิงกายภาพขั้นเด็ดขาดที่จะทะลวงทุกการป้องกันได้เพราะมีพลังที่ตรงกันข้ามกับสองอย่างนี้ทำให้ดัมราด้าไร้พ่ายเหตุผลที่คนโดควบคุมดัมราด้าได้ก็เป็นเพราะ Dominion Bullet ที่ได้จากจักรพรรดิมีระดับสูงกว่า Alternative ถ้าหากว่า Alternative ไม่ได้เป็นเพียงพลังที่ยืมมาก็ควบคุมดัมราด้าไม่ได้หรอกและเพื่อคลาย Alternative ที่แสนอันตรายนั้นยูกิก็เลยใช้ anti skill ทำลายกำแพงป้องกันจิตใจของดัมราด้าเรื่อยๆจนกระทั่งเจอเข้ากับ Dominion Bullet ที่ฝังอยู่ในดวงวิญญาณของดัมราด้าพอยืนยันกับดัมราด้าแล้วยูกิก็รวบรวมพลังในรวดเดียว Steel Light ฝ่ามือของยูกิกระแทกเข้าไปที่อกของดัมราด้าการโจมตีนั้นควบคุมไว้เป็นอย่างดีโดยทำลายแค่กระสุนแม้จะดูเรียบง่ายแต่เท่านี้ดัมราด้าก็น่าจะกลับมาเป็นอิสระอีกครั้งช่วยได้มากเลยครับท่านยูกิดัมราด้าเอ่ยขึ้นอยากให้หวังพึ่งคนอื่นแต่พอดีนะที่สำคัญกว่านั้นเป็นห่วงพวกคากาลิผมจะไปแล้วนะนายตั้งใจจะทำยังไงยูกิเอ่ยถามไปด้วยกันอยู่แล้วครับยังไงพรุ่งนี้ก็มีนัดกับเจ้ามาริโมรุแล้วก็จะก่อรัฐประหารต่อเลยกลับไปหาคนโดตอนนี้คงเสี่ยงมากกว่าดัมราด้าตอบเช่นนั้นมันก็จริงแฮะไม่จำเป็นต้องปิดบังแล้วนี่นะว่าแล้วยูกิก็ยิ้มซึ่งดัมราด้าก็ยิ้มตอบยูกิหมุนตัวไปทางประตูดัมราด้าก็ตามหลังไปทว่าในพริบตานั้นเองทำไมถึงเอาแต่เล่นโดยที่ไม่จัดการเจ้าคนนอกนั้นล่ะดัมราด้าหรือว่าคงไม่ได้คิดจะหักหลังท่านลูโดล่าจริงๆหรอกใช่ไหมเสียงเย็นเหยียบดังขึ้นทำเอายูกิชะงักด้วยความตึงเครียดอันตรายที่แท้จริงกำลังจะเริ่มต้นขึ้นหลังจากนี้ไม่ได้ยินเสียงผู้หญิงคนนั้นมายืนอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้กลิ่นอายของผู้แข็งแกร่งอันกดดันเป็นหญิงงามล่มเมืองผู้มีเรือนผมสีน้ำเงินทั้งที่เพิ่งเคยพบกันแต่ยูกิกลับรู้จักกลิ่นอายของเธอมันคือกลิ่นอายของคนที่อยู่อีกฟากของฉากกั้นคนที่นั่งอยู่ข้างกายจักรพรรดิซึ่งเรียกกันว่าจอมพลทะท่านเวลกินได้ยินเสียงพึมพำของดัมราด้าชัดเจนเวลกินงั้นหรออย่าบอกนะว่าพริบตานั้นยูกิรู้สึกได้เลยว่าสีหน้าของตนแข็งค้างตระกูลมังกรที่ว่ากันว่าแข็งแกร่งที่สุดในโลกนี้พอเห็นตัวตนแบบนั้นอยู่ตรงหน้าก็เผลอเทียบกับพลังของตนเองแย่ละสิตอนที่เจอกับเวโรล่าคราวก่อนไม่รู้สึกก็จริงแต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่ว่าจะชนะหรือแพ้แล้วการสู้กับคู่มือแบบนี้ซึ่งซึ่งหน้ามันฆ่าตัวตายชัดๆแม้จะตระหนักได้แบบนั้นยูกิก็ยังไม่ตัดใจถ้าตรงๆไม่ไหวแค่ลอบโจมตีเอาก็พอยูกิมีไพ่ลับในมือเก็บงำเอาไว้อยู่ถ้าเอาไพ่นั้นมาใช้ดีๆตรงนี้ก็พอจะเอาชนะได้ตัวจริงของท่านจอมพลไม่นึกเลยว่าจะเป็นตระกูลมังกรในที่สุดก็เข้าใจเหตุผลที่กีไม่เคลื่อนไหวเองแล้วยูกิเอ่ยขึ้นเอ๋เป็นมนุษย์ที่แปลกนะขอชื่นชมที่ไม่กลัวข้าแล้วกันเวลกินกล่าวเช่นนั้น ขอบคุณไหนๆแล้วถ้าช่วยมองข้ามไปจะดีใจมากเลยนะยูกิกล่าวข้าหนาไม่ว่าอะไรหรอกแต่คนที่มีธุระกับเจ้าไม่ใช่ข้าเป็นนายท่านที่ข้ารักต่างหากทันทีที่ตอบแบบนั้นเวลกินก็ถอยหลังไปก้าวหนึ่งตอนนั้นเองยูกิเพิ่งจะสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของชายคนนั้นเผลอเบิกตากว้างมองคนผู้นั้นด้วยความสงสัยคนที่ยืนอยู่ข้างเวลกินเป็นผู้ชายที่สวมเสื้อผ้าหรูหราอลังการที่น่าจะมีมูลค่ามหาศาลใบหน้านั้นเป็นบุคคลที่ยูกิเองก็รู้จักดีมาซายุคิไม่สิไม่มีทางหรอกหรือว่านายคือยูกิเอ่ยขึ้นเหมือนมาซายุคิอย่างกับแกะยูกิคิดแบบนั้นแต่ก็สังเกตเห็นความแตกต่างหลายประการที่สะดุดตาเลยก็คือสีของเส้นผมชายคนนั้นมีผมสีทองเปล่งประกายส่วนมาซายุคิย้อมผมทองเป็นปกติแต่สีผมคือสีน้ำตาลดำแบบคนญี่ปุ่นพอดูดีๆแล้วแววตาก็ต่างกันขณะที่มาซายุคิลอยๆดูทึ่มๆแต่ชายคนนี้กลับมีประกายแววตาเปลี่ยนไปด้วยความทะเยอทะยานที่เหมือนมองทะลุทุกอย่างพออยู่ต่อหน้าจิตคุกคามของชายคนนั้นที่หากไม่ระวังก็คล้ายจะถูกกลืนเข้าไปก็มีคิดว่าเป็นคนเดียวกันคนละคนสินะพอมั่นใจแล้วยูกิก็นึกตัวจริงของชายคนนั้นออกถ้าเวลกินเรียกว่านายท่านที่รักตัวจริงของเขาก็มีเพียงหนึ่งเดียวจักรพรรดิลูโดล่าสินะยูกิกล่าวใช่แล้วครับท่านยูกิท่านผู้นี้แหละคือองค์จักรพรรดิผู้อยู่บนจุดสูงสุดของจักรวรรดิท่านลูโดล่าครับผู้ที่ตอบคือดัมราด้าซึ่งกำลังคุกเข่าอยู่บนพื้นโดยไม่สนว่าเสื้อผ้าจะสกปรกเหมือนต้องการแสดงให้เห็นว่าไม่คิดเป็นศัตรูกับลูโดล่ายูกิไม่ได้ตำหนิการกระทำนั้นสำหรับดัมราด้าลูโดล่ามีความสำคัญกว่าตนเองถึงไม่ต้องบอกก็รู้คำถามที่สำคัญกว่านั้นคือทำไมลูโดล่าถึงมาอยู่ตรงนี้น่าตกใจแฮะไม่นึกเลยว่าคนที่คอยสั่งการจะลงมายังที่แบบนี้เองว่างหรือไงยูกิถามอย่างหยอกล้อยุ่งสิการดวลกับกีก็กระชั้นเข้ามาไม่มีเวลามาเล่นแล้วลูโดล่าตอบตามปกติโดยไม่โกรธยูกิคนที่ตกใจคือดัมราด้าไม่นึกเลยว่าลูโดล่าจะเอ่ยปากกับคนระดับล่างและไม่คิดว่าเวลกินจะยอมด้วยเอ๋งั้นก็อย่ามัวแต่โดดลูโดล่าก็พูดแทรกยูกิขึ้นมาว่าเลิกอ้อมค้อมได้แล้วมาเป็นลูกน้องของเราซะถ้ายอมก็จะปล่อยไว้ไม่ชิงอิสระทางความคิดมานั่นคือคำสั่งจากบนฟ้าสูงส่งถึงเหล่าผู้คืบคลานอยู่บนพื้นดินเป็นประเภทที่ยูกิเกลียดที่สุดแต่ไม่รู้ทำไมถึงรู้สึกว่าขัดขืนไม่ได้นี่คือชักนำความคิดหรือเปล่านะคล้ายกับครอบงำของมาริยาเบลเหมือนกันแต่ทรงพลังกว่าจนเทียบกันไม่ติดเลยยูกิคิดเช่นนั้นเป็นพลังที่น่าหงุดหงิดแต่ด้วยความที่ยูกิมี anti skill ถ้าเป็นคำสั่งที่มาจาก skill ก็สามารถมองข้ามได้น่าจะเป็นอย่างนั้นแท้ๆไม่ใช่นี่ไม่ใช่พลังอ่อนหัดแบบนั้นทันทีที่เขาทรุดลงโดยไม่รู้ตัวยูกิก็ตระหนักได้พร้อมกับอาการชานี่คือเสน่ห์เป็นอำนาจของผู้ปกครองในอุดมคติที่ไม่ว่าใครก็ยอมติดตามยูกิขัดขืนสุดความสามารถโดนเข้าจนได้ไม่นึกเลยว่าจะเล่นงานกันด้วยท่าขี้โกงแบบนี้ตั้งแต่แรกยูกิถมน้ำลายที่มีเลือดปนออกมา นั่นคือสิ่งที่ตนถนัดจึงหัวเสียที่โดนนำไปก่อนแต่ว่ามันก็ถูกต้องแล้วเพราะความรู้สึกโกรธนี่แหละที่เป็นตัวสลายการควบคุมของลูโดล่ายูกิผุดรอยยิ้มถือดีมองตอบลูโดล่าทว่าลูโดล่ากลับมองยูกิด้วยสีหน้าประหลาดใจเป็นอะไรไปแปลกใจที่พลังของตัวเองใช้ไม่ได้ผลหรือไงยูกิถามเช่นนั้นเปล่าลูโดล่าหันไปหาเวลกินเหมือนทำตัวไม่ถูกทันใดนั้นเวลกินก็หัวเราะคิกคักพลางตอบกับลูโดล่าที่กำลังสับสนไม่ได้นะลูโดล่าเด็กคนนั้นเจอจิตคุกคามของเจ้าเข้าไปก็เลยเข้าใจผิดว่าตัวเองถูกโจมตีทางจิตใจนะสิต้องเข้าหาอย่างอ่อนโยนกว่านี้ไม่งั้นจะพังซะก่อนได้มาเป็นลูกน้องนะเวลกินกล่าวเช่นนั้นไม่จริงน่าแบบนี้ก็ไม่ได้หรอลูโดล่าถามเออคนที่จะพูดกับเจ้าได้อย่างเท่าเทียมน่ะมีน้อยอาจจะคุมพลังของตัวเองยากหน่อยนะเวลกินตอบเช่นนั้นลูโดล่าดูสับสนส่วนเวลกินท่าทางสนุกและเมื่อยูกิได้ยินบทสนทนาของทั้งสองก็ตัวสั่นด้วยความเจ็บใจอย่ามาล้อเล่นนะจะบอกว่าผมคนนี้ไม่ได้อยู่ในสายตาเลยหรือไงถ้างั้นจะทำให้เลิกวางท่าเป็นต่อแบบนั้นเองยูกิคิดเช่นนั้นเมื่อกลับมาเยือกเย็นได้อีกครั้งยูกิก็เอ่ยปากเอาสิจะยอมรับก็ได้พวกนายเป็นผู้ปกครองโลกนี้จริงๆนั่นแหละแต่ว่านะมีพลังขนาดนั้นแล้วยังครองโลกไม่ได้เนี่ยถ้าถามผมก็ถือว่าไร้ความสามารถมากเลยนะยูกิเปิดด้วยการท้าทายเหมือนทุกทีคนที่มีปฏิกิริยาคือเวลกินโอหังนี่ลูโดล่าฆ่าเถอะนะแค่เอาเจ้าหนูนี่มาเป็นพวกไม่ได้สร้างความต่างของกำลังรบเวลาสู้กับกีเท่าไหร่หรอกชวนให้หัวเสียเปล่าๆนะตรงข้ามกับเวลกินลูโดล่ากลับสงบนิ่งอย่าพูดงั้นสิถึงจะเป็นคนที่ไม่คู่ควรจะชวนสำหรับเธอแต่ถ้าเลี้ยงดีๆก็กลายเป็นหมากที่มีประโยชน์ได้นะอีกอย่างการแสดงท่าทีขัดขืนแบบนั้นก็ชวนลื่นลมดีไม่ใช่หรือแมวหัวดื้อมันก็น่ารักในแบบของมันนะเราถูกใจทีเดียวลูโดล่ากล่าวเช่นนั้นนั่นเป็นการหยามยูกิอย่างยิ่งยูกิแค่นเสียงขึ้นจมูกดังเห่ออย่างน่าขันในเมื่อลูโดล่าซึ่งเป็นเป้าหมายยังคงนิ่งการท้าทายก็เปล่าประโยชน์ถ้าอย่างนั้นก็ต้องลงมือจริงเท่านั้นในเมื่อมีเวลกินอยู่ด้วยจึงเสียเวลาไม่ได้ต้องโจมตีด้วยท่าใหญ่ที่สุดตั้งแต่แรกแล้วก็กดดันเวลกินไปด้วยเลยพอตัดสินใจแบบนั้นแล้วยูกิก็ตั้งท่าเรื่องที่ว่าจะให้เป็นลูกน้องน่ะผมไม่ชอบยอมลงให้คนที่อ่อนแอกว่าตัวเองหรอกนะถ้าอยากให้ผมติดตามก็แสดงพลังให้ดูหน่อยพอตะโกนออกไปยูกิก็เคลื่อนไหวทันทีเลิกพูดจาอ้อมค้อมการแสดงไม่มีประโยชน์ ultimate skill แมมมอนจะเปลี่ยนขนาดความต้องการของตนเองให้กลายเป็นพลังยูกิมองว่าเกิดจากการที่ความโลภของตนทำให้พลังที่ชิงมาจากมาริอาเบลลืมตาตื่นเพราะฉะนั้นยูกิจึงเชื่อมั่นโดยไม่กังขาว่าตนที่ได้พลังสายมหาบาปแมมมอนมานี่แหละที่แข็งแกร่งที่สุดจะเล็งฝั่งไหนดีเรื่องแบบนั้นต้องเลือกลูโดล่าอยู่แล้วควบคุมลูโดล่าแล้วใช้เป็นตัวประกันกับเวลกินถ้าผ่านสถานการณ์อันตรายตรงนี้ไปได้เหตุการณ์ก็น่าจะพลิกผันเข้าทางความเชื่อมั่นตรงนี้แหละที่เป็นแหล่งพลังงานของยูกิที่ผ่านมาก็สำเร็จมาตลอดคราวนี้ก็จะต้องชนะและเดินหน้าอย่างใหญ่หลวงยูกิวิ่งออกไปโดยคิดแค่นั้น อีกไม่กี่ก้าวฝ่ามือก็จะเอื้อมถึงภายในช่วงเวลาที่สั้นยิ่งกว่าพริบตามือของยูกิเอื้อมไปหาลูโดล่ามือขวาใช้สูบชีวิตหนึ่งในพลังของแมมมอนและประสานเข้ากับ anti skill พอทำแบบนั้นก็จะสามารถทะลวงม่านพลังของอีกฝ่ายและทำการโจมตีอย่างรุนแรงได้นี่แหละคือวิธีใช้งาน Steel Light ที่แท้จริงไม่เหมือนกับตอนของดัมราดายูกิเข้าโจมตีอย่างรุนแรงโดยไม่สนว่าอีกฝ่ายจะตายหรือไม่ถ้าเกิดลูโดล่าตายขึ้นมาก็แค่ทุ่มสมาธิกับเวลกินคนเดียวก็พอมีศัตรูที่แข็งแกร่งสองคนจะทำให้หนีลำบากแต่ถ้าเหลือคนเดียวก็น่าจะพอทำอะไรได้แล้วถ้าลูโดล่ารอดต่อไปก็เป็นคราวออกโรงของมือซ้ายที่เป็นของจริงผลของพลังที่มือซ้ายคือควบคุมหัวใจโดยจะทำลายความรู้สึกของเป้าหมายทั้งยังเป็นพลังที่น่ากลัวซึ่งส่งผลกระทั่งความทรงจำด้วยเป็นพลังควบคุมที่อันตรายยิ่งกว่าละโมบของมาเรียเบลเสียอีกยูกิตั้งใจจะหาทางรอดโดยการใช้สองท่านี้ประสานกันแต่ว่าความคิดนั้นก็ต้องพังทลายลงไม่มีชิ้นดีไม่มีทางแตะต้องลูโดล่าต่อหน้าข้าได้หรอกนะเวลกินมาอยู่ตรงหน้าด้วยความเร็วที่กระทั่งยูกิซึ่งเสริมความสามารถทางกายถึงขีดสุดแล้วก็ยังมองตามไม่ทันจากนั้นเธอปัดมือขวาของยูกิออกอย่างไม่ยากเย็นยูกิตกตะลึงตกใจที่ฝ่ามือขวาถูกป้องกันไว้ได้เหมือนกันแต่ที่ช็อกยิ่งไปกว่านั้นก็คือปริมาณพลังงานที่ไหลเข้ามาจากเวลกินมันเป็นคลื่นพลังรุนแรงจนถึงขั้นทำให้ยูกิกระอักเลือดแค่สวนกันชั่วพริบตาแก่นเวทที่เกินขีดจำกัดก็กัดกินเข้ามาในร่างของยูกิยูกิรับรู้อันตรายในพริบตาเขาดึงร่างเป็นระยะห่างถ้าเกิดตอบสนองช้ากว่านี้อีกสักนิดร่างกายของยูกิคงแหลกโดยสมบูรณ์ไปแล้วเวลกินไม่ได้ทำอะไรกลับกันนอกจากปัดป้องมือของยูกิแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรอีกทั้งอย่างนั้นการที่ยูกิยังได้รับบาดเจ็บนั้นถ้าจะให้พูดก็เพราะทำตัวเองเพราะใช้ Steel Light ชิงเอาพลังที่ตัวเองควบคุมไม่อยู่เข้ามาขณะสำลักเลือดและเช็ดเลือดจากตาและจมูกออกยูกิก็ใช้ความคิดบ้าน่าเหนือกว่าปริมาณสูงสุดที่เรารับไหวง่ายๆเลยถ้าเป็นตัวเราตอนนี้ขีดจำกัดสามารถรับจิตวิญญาณระดับสูงได้เป็นโหลเลยนะการที่เต็มภายในพริบตานี่ตระกูลมังกรมันจะเกินสามัญสำนึกไปแล้วยูกิหลุดเสียงสบถออกมาด้วยความรู้สึกที่เหมือนกำลังโอดครวญกับพระเจ้าเวลกินช่างน่าสะพรึงกลัวทั้งที่ถูกชิงพลังไปขนาดนั้นก็ยังเฉยไม่มีท่าทีว่าจะเดือดร้อนอะไรสรุปคือมันสื่อว่าเธอไม่จำเป็นต้องป้องกันการโจมตีของยูกิแบบนี้ไม่ไหวแน่ยูกิตระหนักบ้าจริงไม่นึกว่าพลังจะต่างกันขนาดนี้แบบนี้ก็คงไม่เห็นเราอยู่ในสายตาหรอกยูกิคิดเช่นนั้นต้องเป็นระดับเดียวกับกีอย่างไม่ต้องสงสัยพอรู้แบบนี้แล้วแม้จะสายไปแต่ยูกิก็ได้รู้ถึงความลึกล้ำของโลกนี้เพราะว่า ultimate skill ลืมตาตื่นนี่แหละถึงเข้าใจความต่างนี้ดีจนถึงขั้นสิ้นหวังการบุกเข้าไปเองถือเป็นการฆ่าตัวตายชัดๆลองเป็นแบบนี้ก็ได้แต่รอดูท่าทีศัตรูเลิกทำอะไรไม่เข้าท่าเถอะเราอุตส่าห์ออกมาด้วยตนเองจะตอบรับความปรารถนาที่อยากเห็นพลังของเราสักหน่อยก็ไม่เร็วนะลูโดล่าเอ่ยขึ้น นิสัยไม่ดีเลยนะลูโดล่าได้แผลขึ้นมาคงไม่สนุกให้ข้าจัดการเองเถอะเวลกินกล่าวเช่นนั้น <laughs> แบบนั้นคงไม่ยอมรับหรอกจริงไหมล่ะลูโดล่ากล่าวนั่นคือคำท้าทายโดนทำเหมือนจะแย่งความถนัดของตนไปยูกิเองก็เงียบเฉยอยู่ไม่ได้แล้วก็เข้าใจดีนี่ถ้ายอมรับความจริงผมคงแพ้ไปนานแล้วแต่เผอิญว่าผมเป็นพวกไม่ยอมตัดใจนะนะอย่าคิดว่าจะยอมศิโรราบง่ายๆล่ะแม้จะรู้ตัวดีว่าแพ้แล้วพานยูกิก็ยังประกาศออกไปในเมื่อตอนนี้รู้แล้วว่าทำยังไงก็ชนะเวลกินไม่ได้สิ่งที่ควรปกป้องไว้ก็คือศักดิ์ศรีของตนเองต่อให้ต้องตายก็จะขอทำตามใจตัวเองจนถึงท้ายที่สุดยูกิมองลูโดล่าด้วยสายตาที่แฝงไปด้วยความมุ่งมั่นแบบนั้นเห็นดังนั้นลูโดล่าก็หัวเราะชอบใจอย่างที่คิดเราจะเป็นคู่มือให้แล้วกันบอกไว้ก่อนเลยนะว่าเราถนัดการควบคุมถ้าทนได้ถือว่าเจ้าชนะจะไปไหนก็เชิญเมื่อได้ฟังข้อเสนอที่ไม่ได้ขอนั้นยูกิก็หลีตาลงคำพูดของลูโดล่าเอาจริงกำลังบอกว่ายูกิจะหนีไปก็ได้อยู่จริงๆยูกิอ่านเจตนาของลูโดล่าไม่ออกแต่ความคิดของลูโดล่านั้นเรียบง่ายถ้าให้ยูกิได้สั่งสมประสบการณ์ตรงนี้ก็น่าจะได้พลังที่กล้าแกร่งขึ้นมาครองจากนั้นค่อยเจรจาอีกครั้งแล้วเอาตัวยูกิมาก็ได้ความสามารถของยูกิและลูโดล่านั้นต่างกันดังนั้นยูกิถึงได้รู้สึกว่าลูโดล่าน่ารังเกียจพอถูกหยามเข้าก็โกรธถนัดการครอบงำผมก็เหมือนกันนั่นแหละจะเดิมพันทุกอย่างกับพลังนี้กับแมมมอนยูกิคิดเช่นนั้นลูโดล่ามองยูกิอย่างนึกสนุกการประลองที่ล้างลาไปนานทำให้หัวใจกระชุ่มกระชวยขึ้นมาถ้าเกิดยูกิทนต่อการควบคุมของตนได้ก็อาจกลายเป็นเลี้ยงลูกเสือลูกตะเข้ไปก็ได้แม้จะนึกถึงความเป็นไปได้ข้อนั้นลูโดล่าก็ยังเลือกที่จะประลองถ้าโดนบุกขยี้ตรงนี้ก็เท่ากับเส้นทางอำนาจของเรามันจบแค่นี้นั่นแหละไม่ได้คิดเลยสักนิดว่าจะแพ้หากยูกิแกล้งทำเป็นยอมเชื่อฟังแค่นั้นก็ถือว่าสนุกแล้วการเลี้ยงตัวหมากแบบนี้เอาไว้นี่แหละถึงจะช่วยเพิ่มความมั่นใจว่าตนคือผู้ปกครองที่ควบคุมโลกทั้งใบเวลกินคบหากับลูโดล่ามานานถึงไม่ต้องพูดอะไรก็เข้าใจดังนั้นจึงรู้ว่าทัดทานไปก็ไม่มีประโยชน์เข้าใจแล้วงั้นถ้าเกิดเจ้าแพ้ขึ้นมาจะล้างแค้นให้นะว่าแล้วเวลกินก็ถอยไปก้าวหนึ่งไม่จำเป็นต้องห่วงหรอกลูโดล่ายิ้มอ่อนโยนพลางก้าวออกมาข้างหน้าจากนั้นยูกิก็ฝืนร่างกายที่ส่งเสียงประท้วงลุกขึ้นยืนน่าสนใจดีนะพวกเจ้าเนี่ยเข้าใจเลยว่าทำไมกีถึงยอมรับว่านายเป็นโจ๊กเกอร์ที่ทำเกมป่วนลูโดล่ากล่าวทำไมถึงได้ลูโดล่าก็พูดแซะยูกิขึ้นมาว่าเฮ้อสมาพันธ์ตัวตลกสายกลางหรือเปล่านะเมื่อกี้เพิ่งได้รายงานมาจากทัศยะตัวหัวหน้าตกอยู่ในกำมือพวกเราแล้วและขอบอกไว้เลยว่าข้อมูลทั้งหมดของเจ้าเรารู้หมดแล้วจงเข้าท้าทายโดยรู้ไว้แบบนั้นเถอะทัศยะหมายถึงร้อยโทคนโดลูโดล่าใช้วิธีบางอย่างติดต่อกับคนโดและได้รับรายงานมาว่าณตอนนี้ได้ตัวคากาลิมาแล้วอย่างนั้นสินะยูกิที่เข้าใจแล้วถอนหายใจ เลวร้ายชะมัด สรุปคือทั้งคุณสมบัติร่างกายแปลกประหลาดของยูกิหรือตอนที่สู้กับกีคุยอะไรกันบ้างต่างก็รั่วไหลไปหมดแล้วยูกิบอกกับเพื่อนพ้องที่เชื่อใจไปว่า ultimate skill ของตนตื่นแล้วดัมราด้าอาจจะช่วยเก็บความลับไว้ให้ก็จริงแต่ลงเอยแบบนี้ก็เท่ากับไม่มีความหมายคากาลิเป็นคนสนิทของยูกิแน่นอนว่าต้องกุมความลับร่วมกันไม่ไหวไม่ไหวแย่เลยแฮะไพ่ในมือเราเผยออกมาหมดแล้วยูกิคิดเช่นนั้นในใจรู้ตัวว่าหมดท่ายูกิจึงตกอยู่ในสภาพที่อยากจะโยนทุกอย่างทิ้งไปแต่ว่าศักดิ์ศรีกลับไม่ยอมให้หนีไปตรงนี้และที่สำคัญกว่านั้นคากาลิยังไม่ตายสินะตัวลูโดล่าเองดูจะเป็นผู้ใช้พลังสายควบคุมคนโดก็น่าจะใช้พลังแบบเดียวกันถ้าอย่างนั้นแทนที่จะหนียูกิวางแผนขึ้นในพริบตานั้นแม้จะเป็นแผนที่โอกาสสำเร็จต่ำมากแต่ก็ยังวางใจกว่าลุยเข้าไปทั้งที่ไม่มีแผนขอบคุณที่ใส่ใจแต่ว่านะทำวางท่าแบบนั้นจะตายเอานะยูกิเอ่ยขึ้นไม่ต้องห่วงเรามีนิสัยชอบแสดงพลังเหนือกว่าเวลาคู่ต่อสู้เอาจริงและเอาชนะให้ได้อย่างราบคาบนะนะดังนั้นเจ้าเองก็จงทุ่มพลังเต็มที่เพื่อจะได้ไม่มาเสียใจทีหลังเถอะทันทีที่พูดแบบนั้นลูโดล่าก็ก้าวออกมาข้างหน้าหนึ่งก้าวจากนั้นก็ตั้งท่าประหลาดโดยไม่ถืออาวุธใดๆที่จริงแล้วลูโดล่าเป็นนักดาบหลักฐานคือดาบใหญ่ที่ห้อยเอวอยู่แต่ดูเหมือนว่าจะรับมือกับยูกิด้วยพลังควบคุมอย่างเดียวตามที่ประกาศไว้ยูกิมองนิสัยของลูโดล่าออกแล้วด้วยนิสัยเถตรงของผู้ปกครองน่าจะชอบต่อสู้แบบปะทะกันตรงๆเพราะฉะนั้นจึงอ่านทางง่ายว่าตามตรงการเอาชนะนี่ไม่มีทางเป็นไปได้เด็ดขาดถึงจะหาทางจัดการกับลูโดล่าขึ้นมาได้จริงๆแต่ก็ยังเหลือเวลกินอยู่อีกในเมื่อหนีไปจากตรงนี้ไม่ได้ที่เราทำได้ก็มีแค่ทำให้ควบคุมของลูโดล่าไร้ผลสินะยูกิคิดเช่นนั้นไม่สิลูโดล่ามองออกกระทั่งเรื่องนี้แล้วซึ่งยังมั่นใจว่าจะควบคุมยูกิได้ถ้าอย่างนั้นที่ยูกิพอจะทำได้ก็คือเข้ามาเลยลูโดล่ายูกิเดิมพันทุกอย่างกับโอกาสอันน้อยนิดอำนาจจักรพรรดิเลกาเลียโดเมเนียนเถลิงราชราชันการเคลื่อนไหวของลูโดล่านั้นงดงามมากแค่พริบตาเดียวก็ย่นระยะห่างจากยูกิจนเหลือศูนย์จากนั้นก็ใช้การปกครองของราชาพลังของลูโดล่าที่ผู้คนมากมายล้วนติดตามมันคือแก่นแท้ของ ultimate skill มิคาเอลราชันแห่งความถูกต้องต่างจากเสี้ยวพลังที่มอบให้คนอื่นยืมพลานุภาพต่างกันจนเทียบไม่ติด ultimate skill มีระดับต่างกันยูกิที่เพิ่งลืมตาตื่นได้ไม่นานย่อมไม่อาจขัดขืนพลังนี้ได้ลูโดล่ายืนนิ่งยูกิทรุดล้มลงไปตรงนั้นผลแพ้ชนะชัดเจนแต่ผลลัพธ์ยังไม่กระจ่างไม่ฆ่าจริงๆหรอให้คนแบบนี้มาแกล้งทำเป็นติดตามเดี๋ยวโดนฆ่าตอนนอนเอานะเวลกินเอ่ยขึ้นไม่เป็นไรแบบนั้นสิถึงจะดีแค่มองข้ามให้เป็นรางวัลที่ต่อต้านการควบคุมของเราได้ก็พอลูโดล่ากล่าวเช่นนั้นเบื้องหลังของคำพูดนั้นความมั่นใจของลูโดล่าไม่มีสั่นคลอนเชื่อมั่นในควบคุมอันเป็นที่สุดของตนจนไม่สงสัยในชัยชนะเลยงั้นก็ช่างเถอะลูโดล่าซึ่งเป็นผู้ชนะยิ้มอย่างมาดมั่นจากนั้นก็เบือนสายตาไปยังดัมราด้าที่ทำตัวเป็นอากาศอยู่มุมห้องเอ่ยอย่างสนิทสนมว่าขอโทษนะดัมราด้าตอนนี้ยังให้เจ้ามาขวางไม่ได้ ดัมราด้าก็ตอบว่าทั้งหมดล้วนแล้วแต่พระองค์ปรารถนาทั้งสองคนโต้ตอบกันแค่นั้นไว้คนผู้นั้นลืมตาตื่นเมื่อไหร่เจ้าก็ดูแลด้วยแล้วกันลูโดล่ากล่าวพะยะค่ะคงพอใจกับคำตอบแล้วลูโดล่าจึงได้จากไปโดยมีเวลกินติดตามการกำจัดเสี้ยนหนามเพิ่งจะเริ่มขึ้นในเมื่อจักรพรรดิเคลื่อนไหวก็ได้เวลาเปลี่ยนยุคสมัยเมืองหลวงไม่อาจหลีกหนีคลื่นปะทะได้อีกต่อไปณวันนั้นแม้จะเป็นยามค่ำคืนแต่ท้องฟ้ากลับย้อมเป็นสีแดงเม็ดฝนสีชาพรั่งพรมลงมาแล้วก็ขอจบตอนที่สองร้อยเจ็ดสิบห้าเพียงเท่านี้ติดตามตอนต่อไปใน อี พี หน้าฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ